โอ้ พี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาถนนบ้านเพิ่นคือบ้านเฮาอยู่บ่ งามก็งามป๊าโธ่ บ่น อันนี้ก็ ข้อยมาเอาน้ำแข็งไปส่งลูกค้าเนาะเฮามาเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพหาเปิดหูเปิดตาหาก็เคยเห็นเนี่ยเบิ่งแหน่พี่น้องป๊าโธ่ งามอลังการงานสร้างอีหลี แต่เกิดมาก็หาก็เคยเห็นอยู่ประเทศไทยนี่แหละ โอ้ ถนนบ้านเพิ่น ทางย่างก็โพดงาม อืม อันนี้เป็นกองสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะพี่น้องป๊าโธ่เบิ่งเอา ผู้ใดถูกลอตเตอรี่หกสิบล้านก็มาเอาอยู่นี่แหละป๊าโธ่งามอลังการงานสร้างอีหลีโพด โอ้ สุดยอดสุดยอด คักอีหลี หาก็มาเคยเห็นอยู่ประเทศไทยนะหาก็มาประเทศไทย จึงได้เห็น คันบ่มาก็บ่ได้เห็นพี่น้องเอ้ย พิลึก งามงามงาม มีสะพงสะพานลอยอีก แต่ทางแล่นรถบ้านเพิ่นนี่แล่นบ่คือบ้านเฮาไดบ้านเฮานี่สิแล่นไปซ้ายไปขวามาซ้ายแต่อยู่พี้ไปซ้ายมาขวาแบบนี้ได แล่นบ่คือกันทางรถบ้านเพิ่นกับบ้านเฮาน่ะมันแล่นคนละอย่างกัน โอ้ พัฒนาก็โอ้อลังการงานสร้างอีหลีประเทศไทยหาก็เคยเห็นคือมางามคักแท้ โอ้ยพี่น้องเอ้ย เนี่ย มื้อนี้บ่าวหลั่งก็มาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นเนาะโอ้ ว่าประเทศไทยมาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทย มาหาเงินหาทองอยู่ประเทศไทยนี่เป็นจั่งใด ก็ตามที่เห็นล่ะพี่น้องเอ้ยเฮ็ดงานคุมื้อนั่นแหละ อันนี้มาเอาน้ำแข็งไปส่งเพิ่น ไปส่งลูกค้าเฮาเฮ็ดงานเฮ็ดงานวันละสามร้อยห้าสิบเฮาก็กินจักห้าสิบบาทกินร้อยห้าสิบเก็บไว้สองร้อยแบบนี้ ประยงประหยัดใช้เฮามาเฮ็ดงานอยู่บ้านเพิ่นโอ้เบิ่งพี่น้องเบิ่งนายหลวงรูปนายหลวง อยู่บ้านเพิ่น อืมนี่ อันนี้คือทางรถไฟฟ้าได้พี่น้องพุ่นเห็นบ่พุ่นป๊าดโธ่ บ่เคยเห็นก็ได้เห็นบัดนี้พี่น้องเอ้ยโอ้ยสั่งอลังการงานสร้างอีหลี มันก็โพดดอก คันบ้านเฮานี่มีอยู่บ่แบบนี้ งามงามงามอีหลีประเทศไทยนี่โอ้ มันก็โพดงามโพดงามว่าเลย หากก็เคยเห็น คันบ่มาประเทศไทยก็บ่ได้เห็นพี่น้องเอ้ย เออ โพดอันนี้คือสะพานนั่นคืออั่นทางรถไฟเนาะพี่น้องเนาะนี่อยู่เทิงหัวเฮานี่อันใหญ่ๆอันนี้นี่แหละนี่นี่ อยากลองขึ้นจักเทื่ออยู่ว่ามันเป็นจั่งใดเด้ขึ้นรถไฟฟ้านี่ได้ยินแต่เพิ่นเว้าว่ามัน งามขึ้นไปแล้วชมวิวชมอิหยังก็งามเบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ยโอ้ อันนี้คือทางรถไฟฟ้าเด้อบ้านเฮามีอยู่บ่อืม นี่สะพานลอยของเพิ่นนี่โอ้งามอีหลี แต่บ่าวหลั่งนี่ก็บ่เคยขึ้นจักเทื่อรถไฟฟ้านี่มันเป็นจั่งใดเด้เนาะ อยากลองขึ้นอยู่ในชีวิตนี่ ว่าขึ้นรถไฟฟ้าเป็นจั่งใด งามอีหลีงามอีหลี ป๊าด หาก็เคยเห็น อันออกไปนี่ในเส้นนี่นี่คันว่าตรงไปนี่ปึ๊บมันสิออกไปทางอันแครายเด้พี่น้องเอ้ยนี่ อืม บ่าวหลั่งหาก็เคยเห็นพู้นอันนี้มันรถอิหยังนี่พี่น้อง งามอีหลีได้ แต่เกิดมาก็หาก็เคยเห็นนี่ทางรถไฟฟ้าเพิ่นนี่ยาวสูงอีหลี โอ้ก็โพดก็ว่าเนาะงามคักงามว่าอะไรเพิ่น อันนี้ทางเข้าซอยเด้อพี่น้องโอ้ งามหลายงามหลายประเทศไทย หาก็เคยเห็นแต่เกิดมา อันนี้บ่าวหลั่งกำลังมาเอาน้ำแข็งไปส่งเพิ่นเนาะอืม อันนี้ก็ขอบใจหลายๆขอจบเพียงแต่เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเอ้ยขอบใจหลายๆเด้อผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ได้